จับเพิ่มบอสอยู่วิทยาล่าสุดศาลอาญากรุงเทพใต้อนุมัติหมายจับวรยุทธ์หรือบอสอยู่วิทยาทั้งหมดสามข้อหาขับรถประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายไม่หยุดรถช่วยเหลือเสพโคเคนสามข้อหาครับนี่ข่าวล่าสุดเนี่ยจากเอกรัตน์ตะเคียนนุชเนี่ย นะครับ หมายจับที่เกิดขึ้นมาจากคณะกรรมการอัยการเจ็ดคนที่ตั้งขึ้นมามีมติส่งเรื่องให้พนักงานสอบสวนสอบพยานเพิ่มเติมเรื่องทั้งเรื่องความเร็วที่เกินกฎหมายกำหนดรวมทั้งการพบเอกสารหลักฐานทางการแพทย์เรื่องสารโควิดไอสารโคเคนในเลือด ก็ออกหมายจับเพิ่มครับ นะครับกลับมามีหมายจับเหมือนเดิมครับ นะครับเนี่ยมันมีการวิ่งเต้นแต่ส่วนจะวิ่งเต้นใครก็ไม่รู้อะ มีมีการทำอะไรที่มันสกปรกอะโดยสำนักข่าว ซี เอ็น เอ็น และสำนักข่าวในประเทศไทยร่วมมือกันลำพังตำรวจอัยการไม่มีทาง จะให้เกิดวันนี้เพราะว่าอะไรโดนด่าครับ นะโดนด่า มันถึงมีวันนี้ นะเรื่องคดีบอสนี่หลายๆคนเขาบอกออกหมายจับสามข้อมีปัญญาจับบอสได้ไหมก็ถึงบอกว่ารวยแล้วไม่ต้องติดคุก นะครับ ออกหมายจับแต่มีปัญญาไปจับมันไหมล่ะนะครับไม่รู้มันอยู่ไหนก็ไม่รู้ อืม อืม